แล้วแมนยูเตะวันเสาร์อะ แล้วมึงให้กูเตะตี 3อะต้องมาดูตี 3
เออ
เฮ้ย
อะไรนักหนา
ทรมาน
แมนยูเขา
เนี่ย
สังขารมากเลยอ่ะ
นี่สี่รอบแล้วเนี่ยสามสี่รอบแล้วเนี่ย
ไปล็อกอะไรกับ PremierLeague ไว้แบบพี่
เออ
ไม่เข้าใจเหมือนกันเออ
ขอเวลาเตะตีสาม
วันเสาร์เตะตี 3อ่ะแล้วเดี๋ยวพฤหัสนี้ตี
ส่วน
3:15
โอ้โห
เอ้ยแต่เขาเปลี่ยนเวลาแล้วลืมพฤหัสนี้ก็ต้องเป็นตี
เป็น
ตีสองสิบห้า
2:15
2:15ก็พอๆกันเพราะ
อ่า
Livrpool ก็ตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งครึ่ง
อ่า
แต่ Livrpool เนี่ยเขาก็จอง
ครับเที่ยง
หัวค่ำ
เที่ยงเที่ยง
เออเที่ยง
เที่ยงครึ่งวันเสาร์
เที่ยงครึ่งวันเสาร์
แมนยูก็จองตีสาม
อ่า
ใช่
ตีสามบ้านเรา
ค่ะ
นะ
อ่า
คนหนึงก็ออกสไตล์รีบอีกคนหนึงก็บอกช้าๆได้
ก็ คนสไตล์รีบ นะแต่ว่าจริงๆแล้วการจัดวางโปรแกรมมันเกี่ยวข้องกับมันไม่ใช่ว่าดู Livrpool ทีมเดียวหรือดูแมนยูไนเต็ดทีมเดียว
อืม
ใช
มันดูโปรแก่รมเตะของคู่แข่งด้วยว่าการกระทบ
อืมอืม
อืม
คือมันก็ต้องมาลงตรงนี้
ครับ
แล้วก็เรื่องของการถ่ายทอดสดอีก
ครับ
พอที่อังกฤษเนี่ยเขาถ่ายทอดสดเนี่ย เวลาหนึ่งก็ถ่ายช่องหนึ่ง
อืม
เวลาหนึ่งก็ถ่ายช่องหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
อืม คือเจ้าของลิขสิทธิ์ก็มีสามเจ้าอ่า
อืม
เพราะนั้นเนี่ยแล้วมันต้องเกลี่ยเกลี่ยกันไป Livrpool ก็ต้องไปออกจอช่วงดึกบ้างช่วงอะไรอย่างนี้บ้างแบบเนี้ยมันก็เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็มีเกมยุโรปมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
อ่า อ่า อืม ครับ
แล้วเอาที่ความสะดวกเขา
นะฮะ
เราก็ยังไงก็ต้องสะดวกเพื่อเขาตลอด
คือบางทีมันภาพบังคับ บางทีมันภาพบังคับจริงๆ
ใช
อืม
จำเป็นต้องไปล่งเวลานั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม